ฟังฟังกันใกล้ๆ เป็นไงคารม สุดไหมครับอย่างนี้ บ่อนี้เป็นนกต่อตัวแล้วนะ แล้วก็เป็น นกชำแต่ที่ผมจะเปรียวครับท่านผู้ชม เปรียวแต่ว่าออกป่าเล่นดี ใกล้ฝึกแล้วครับ ดูคารมครับท่านผู้ชมดู รอบหน้าเจอกันครับ แกะลายประมาณนี้ครับ คือก็จะแกะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆงานแกะผมนะ ก็จะประมาณนี้ ครับ แล้ว <coughs> อุปกรณ์ที่ใช้แกะก็จะมีอยู่นี่ นี่ครับ เราก็ อ่าอันนี้จะเป็น นี่ตอนนี้อยู่ในคลองเลย ไม่ไหวร้อนท่านผู้ชม นี่ครับจะแกะประมาณนี้ นี่เลย มันร้อนมากครับก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะไป <coughs> แกะสักพักหนึ่งไงเสร็จตัวนี้ครับตัวนี้จะขึ้นเป็นคอนบนนะสองสองใบนะอีกใบหนึ่งจะไม่แกะลายนะครับไม้ลายสวย ไม้เขาลายสวยมาก เดี๋ยว ตอนทำสีเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ประมาณนี้นะครับ ดูดูลายไม้ตัวนี้นะ ครับ นี่ครับ ก็ คือลายเขาสวยมากเลยนะผมก็เลย ตัวนี้ไม่แกะลายนะท่านผู้ชม สวยไหม สวยนะครับ ดู ตัวนี้ไม่แกะลายครับ ก็ท่านใดที่สั่งคอนบนผมผมไว้นะ ก็ ทักมาด้วยเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าคิวใครเป็นคิวใครครับ เนี่ย สองใบนี้ครับ นี่ อันนึงแกะลายอันนึงไม่แกะลายนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ ลายไม้ก็สวยสุดๆแบบนี้ ครับ เป็นไม้มีตาด้วยนะท่านผู้ชม อย่างที่ผมบอกอะส่วนใหญ่จะม่าน ม่านมากๆนะไม้มีตานะ ประมาณนี้ครับ ครับก็เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้ก็ผม จะเอา นกไปต่อ ฝากคลิปฝากท่านผู้ชมบ้างดีกว่า เราเดี๋ยวค่อยไล่ทำต่อเรื่อยๆครับ เนี่ยงานผมก็จะช้าประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ นะมันมันเป็นงานแกะด้วยมือนะครับท่านผู้ชมก็เลยมัน ติดช้านะ ก็ขออภัยในความล่าช้านะครับ ครับวันนี้ก็เอาเจ้าพ่อลูกอ่อนมา ลองดูนะเขาถ่ายคนอยู่ครับท่านผู้ชม กับเจ้าเมืองการนะเจ้าริวตัน ขึ้นมาแล้วนะ คือเริ่มเบื้องต้นก็คือเวลาเราเปลี่ยนมือมานะครับก็ไล่ฝึกอยู่บ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ผมว่ารู้สึกว่าเขาเริ่มเอาดี ผมก็เลยเอาออกมาครับ เอาดีนะท่านผู้ชมนะ ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะมีตัวร่วมไหม คลิปที่แล้วที่ผมมาก็ระยะ กี่วันเองโห ขึ้นสวยมากเลยครับท่านผู้ชม มันผมมาถึงเที่ยงพอดีครับแต่นกป้ามันเงียบ ย้อนกลับมาดูมัน มันขึ้นสวยมากเลยครับ ใช้ได้เลยนะ ท่านผู้ชมดู นะ ขึ้นดีนะครับแบบนี้ เนาะขึ้นดีนะ ที่ทีมอ่ารอบที่แล้วที่เรามามาถ่ายกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นไงสวยเลย ที่นี่ฝนตกครับท่านผู้ชม ที่มีมาจิ้งจอกนะพื้นเนี่ย ครับไอ้เจ้ากูอ้างก็ร่วมครับ ฝั่งโน้นนะเดี๋ยวฝั่งนี้ดูท่านผู้ชมดูอะไรรู้ มีรถไถ โอ้โหหมดเลยแล้ว เดี๋ยวก็คงออกครับมองสภาพดูแล้ว โอเคครับ ท่านผู้ชมตัวที่ร่วมแล้วโอ้โหคารมนี่ไม่ออกเลยอันนี้ก็รถไถ คารมดีมากเลย ไม่รู้ตัวกูอ้างหรือเปล่า แต่แต่เขาไม่ยอมออกนะไม่ออกผมก็แชร์ไปก่อน โอ้โหนะปล่อยคารมกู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  กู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  อย่างนี้เลย โอ้โห คารมดี แชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน เพื่อเพื่อ เพื่อฟุกครับท่านผู้ชม เราไถ่นะเนี่ยเขาไถ่แปลงนี้อยู่ <laughs> เออเอาเอาเข้าไป ช่วงนี้โอ้โหนกป่ามันเงียบแล้วท่านผู้ชม นกป่าตัวนี้จะทำคารมเป็นจังหวะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าไม่ผิดตัวที่เข้าเมื่อกี้ก็คือตัวครูอ้างนะเพราะครูเรายก เรียกตัวเจ็คว่าโตเลย ลงมาใกล้เรื่อยเลยครับท่านผู้ชม เรียกดีจังเลย โกกอ โกกอ นะตรงเสียงเรียกครับ มันอยู่ไกลผมอาจจะ อาจจะเสียงแว่วๆครับ แต่นั่งฟังอยู่เนี่ยโอ้โหเสียงดีมากครับท่านผู้ชม นกว่าตัวนี้จะปล่อยคารมเป็นจังหวะนะครับ จังหวะเมื่อกี้ที่ปล่อยคารมสุดเลยเหมือนกันนะ แต่เป็นคารมไม่ตลอดนะ เนี่ยเวลาเรียกปกติจะเรียกประมาณโกฮกอ โกฮกอ เป็นเจ็คโมโตนะครับ <coughs> ดูทรงแล้วน่าจะรอดยากครับท่านผู้ชม รถไถเข้านะแต่ว่าที่ไอ้เจ้าตัวที่เข้านะผมรู้แล้วแหละตัวไหน มันอยู่ตรงนู้น อยู่ตรง อ่าตรงต้นมะพีใช่ไหมครับตรงตรงรถไถพอดี ไม่ใช่ตัวครูอ้างครับเมื่อกี้ครูละไม่ใช่ ตัวนี้คารมหน้าอยู่ โอเคครับ ย้ายดีกว่า ครับท่านผู้ชม ดูวิวเขา แต่ว่า มองเปอร์เซ็นต์ไม่มีนก ร่วมสูงครับ ช่วงนี้มัน อากาศมันเป็นยังไงไม่รู้ นกไม่อาจเลยครับ ตัวจะร่วงก็มีรถไถเข้ามานะ แต่เหนียวนะตัวนั้น โอเคครับ นกป่าตัวนี้คารมดีครับ เสียงเครื่องมันจะดัง ดูเวลาคัดทีไหมท่านผู้ชมดู หวัง <coughs> หวังพึ่งเจ้าริ้วครับ เจ้าเมืองการ ต้องต้องไล่ให้ติดมือก่อนครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วตีตะไลมาแล้วเตียงหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้คารมหน้าครับท่านผู้ชม นกว่าตัวนี้เขาล้มหน้า นกนกเขาเจ้าเมืองการครับ แต่ไม่รู้ตัวไหน ตัวไหนนกต่อตัวไหนนกป้า ไม่รู้จริงๆครับตัวไหนนกต่อตัวไหนนกป่า ยังแยกไม่ออกครับ ครับ อยู่ดีๆย้ายไปเข้าเจ้าพ่อลูกอ่อนท่านผู้ชม เจ้าเร็วขึ้นอยู่นี่ นี่เสียงเจ้าพ่อลูกอ่อนครู ครูตัวเดียว ไม่รู้ติดไปยัง ไว้อยู่ประมาณนี้นะ นี่ จุด จุดตรงนู้นนะครับที่เจ้าตัวกว้างอยู่ตรงนี้ หรือตรงนู้นตรงนี้ อ่า ประมาณนั้นครับตัวนี้คารมหน้าครับท่านผู้ชม ก็จะก็จะติดเหนียวๆหน่อยนะ แถวนี้นกจะเป็นนกติดโลครับท่านผู้ชม ครับก็อย่างที่คิดนะครับคือการเล่นนกสองตัวก็ประมาณนี้นะ อัน ก็ มันเข้าอีกตัวหนึ่งแล้วก็การที่เป็นนกเหนียวเนี่ยเวลาที่เขากลับมาเข้าอีกตัวนะเขาจะติดง่ายครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไปดูนะ นี่ครับ ก็ตัวนี้คารมหน้านะ ก็เป็นที่เรียบร้อยกับเจ้าพ่อลูกอ่อนนะครับเขาท่ายค้นนะครับก็ยังเล่นไม่ไม่ไม่ work เท่าไหร่นะ ท่านผู้ชม โอ้แต่คารมหน้าหน้านะเดี๋ยวผมบุดปากนิดนึงครับเดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆ วันนี้วันนี้ร่างกายก็เหมือนล้าๆยังไงไม่รู้ครับแดดมันร้อนแล้วก็ เหมือนจะไม่ค่อยสบายนิดๆนี่ครับโอ้โหสวยเหมือนกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่แต่พอลูกอ่อน แม่แต้มที่แล้วจะได้ก็ไม่ได้ครับครูอ้างเลย มันแต่มันตีตีอยู่งั้นแล้วท่านผู้ชม น่าเสียดาย ครับเดี๋ยวเอาลงมาดูใกล้ๆก็ เรื่องเงียบครับ นี่ นี่ครับเจ้าตัวนี้ คารมหน้าครับท่านผู้ชม เรียกเปลี่ยนคัดเรียกเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนคัดเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนนุ่นเรียก พอใกล้นกเรียกเปลี่ยนคัดเปลี่ยนนุ่นเลย นี่ดูดูดูซอยเขาครับท่านผู้ชม ก็จัดว่า ทำให้ได้อยู่ เจ้าพ่อลูกอ่อนครับ ก็เข้าท้ายคนนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ เมื่อเช้าเพิ่งจะแต่งห้าง ก็ จะเล่นไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้อยู่ โอ้โหนี่เม็ดพริกนี่ท่านผู้ชมดูเม็ดพริกเขา เห็นไหมเนี่ยนกคารมนะมันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้คารมหน้า เสียงกลางนะ ก็เป็นกลาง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 ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ถึงกับโตนะแต่เป็นกลางกลางขึ้นแหละ โอ้แต่คารมได้เรื่องเลย ครับ โอเคครับ ครับเจ้าพ่อลูกอ่อน ก็เจ้าตัวนี้ก็อยู่ข้างทางนะ นี่แต่ทางที่ผมมาผมอยากจะลองไปดูนะครับว่า เส้นนี้มันไปไหน อืมจุดจุดนี้ครับท่านผู้ชม วิว วิวสวยๆมากๆนี่ที่เจ้าตัวขู่อ้างตลอดอยู่นะนี่ย้ำนะครับ อ่าทีนี้จุดบ่อนี้อาจารย์ใช้ว่า เป็นต่อดี เจ้าเจ้าริวโดนแย่งเฉลยครับท่านผู้ชม เจ้าริวอยู่อยู่ฝั่งนี้ เจ้าริวโดนเจ้าพ่อลูกอ่อนแย่งเฉลย โอเคครับ ไม่ต้องกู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 เลย โดนแย่งเฉลยไปแล้ว วิวจะสวยมากครับท่านผู้ชม ที่ผมอยู่นะ เข้าเหมือนล้อมรอบนะครับแต่ว่าตรงตรงนี้น่าจะเป็น เขื่อนหรือเปล่าเพราะผมกำลังจะขี่รถไปเที่ยวเล่นอยู่ ขึ้นขึ้นลำสายอะเนี่ย ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองขี่รถไปเที่ยวดู ก็วันนี้ได้คารมตวงก็โอเคแล้วนะครับคารมหน้า เหมือนจะมี มันเป็นครูอะไรไม่รู้ คล้ายๆครูครูอ้างคำปะ ในคลิปน่าจะมีท่านผู้ชม มันเป็นดงปาล์มครับท่านผู้ชมซ้อมไว้ซ้อมไว้ มันเป็นดงปาล์มนะดงเนี้ย นกเยอะนะเห็น ผมเคยมาทีนะครับ นี่วิวสวยมากนะท่านผู้ชมเลย นะนะ สวยไหมสวยไหมครับแบบนี้ อ่านี่ครับ เข้าทางนั้นเลยนะ จริงๆล้อมรอบมาหมดแล้วแต่ว่าผม นี่ครับ ครับท่านผู้ชม มาถึงช้าไปหน่อย อยากจะบอกว่านกคารมหน้ามากตรงจุดเนี้ย เรียกเปลี่ยนขัดนะนะ ขัดเป็นนุ่น โอ้ยิงตัวเมื่อกี้นะตรงนู้นนะโอ้โหคารมท่านผู้ชมเลย บ่อนี้ผมผมผมมีเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่งครับเป็น อ่าอะไรเลย ปีก เป็นลาหูอมจันทร์นะครับ นี่แหละบ่อนี้ถ้าติดเปี่ยวโอ้โหถ้าคารมสุดๆเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่แต่บ่อนี้ก็มีเป็นนกต่อแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าตัวที่บ้านผมอ่ะก็แววดีครับแต่ว่าเปี่ยว นี่บ่อนี้ครับ แต่คารมหน้าบ่อนี้มันจะอยู่ใกล้ถนน บ่อไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้แต่คารมทุกตัวเลย โอเคครับ ตัวนี้คารมสุดเลยท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ครับ มันจะมืดแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่รู้ไงว่ามันเข้าได้หรือเปล่ามันมีรถน้ำไหมใช่ไหม เดี๋ยวลองถามอาจารย์ชัยก่อนครับ โอ้แต่คารมสุดนะครับ ตัวนี้คารมสุดจริง ฟังฟังกันใกล้ เป็นไงคารม สุดไหมครับอย่างนี้ บ่อนี้เป็นนกต่อตัวแล้วนะ แล้วก็เป็น นกชำแต่ที่ผมจะเปลี่ยวครับท่านผู้ชม เปลี่ยวแต่ว่าออกป่าเล่นดีอยู่ ใกล้ฝึกแล้วครับ ดูคารมครับท่านผู้ชมดู รอบหน้า รอบหน้าเจอกันครับ มีนกเข้าเฉพาะลูกอ้อนอยู่ผมเนี่ย แต่ไม่รู้นกอะไร หรือติดไปแล้ว ลักษณะมันติดไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปย่องดูกัน เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะปลาเดียวกับตัวคารมเมื่อวานนะ เนี่ยครับตัวตัวนี้จะแตกมันง่ามเยอะนะครับ อ่าเอาเนี่ยเนี่ย ก็ผมให้ให้ไปเพชรตัวหนึ่งนะ ไปอยู่กับอาจารย์ที่เพชรเพชรบุรีตัวหนึ่งครับ ป้าเดียวกับตัว ในคลิปนะครับ ที่คอลมหน้าๆนะ อ่า คอลมหน้าๆนะครับ ก็ ตัวนี้ตัวหนึ่งก็ใช่นะ ครับนี่นี่ เวลาทำสีแล้วนะทำสี ชั้นเนี้ยผมจะต้องคัดอีกทีครับท่านผู้ชมอันนี้ย้อนมาที่ที่บ้านแล้ว นี่ดูลายไม้เขานะ สวยไหมครับท่านผู้ชม อ่าคัด เดี๋ยวคัดคัดเพื่ออะไรนะท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหมครับเนี่ยตำลายเสี้ยนลายอะไรเงี้ยนะ เนี่ย ไม้ตัวที่ที่ผมลง ผมจะขัดเพื่อให้ไม่มีรูเสี้ยนไม้ไม่ให้มี อันนี้จะมี มีชื่อเขียนนะ ก็ประมาณว่า เคียวกระจุด เนี่ยเนี่ยประมาณนี้ครับ เห็นไหมเราจะเห็นรูเสี้ยนรูอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเราจับสัมผัสแล้วมันมันไม่เนียน มันไม่เนียนครับท่านผู้ชม อ่า นี่ก็จะเป็นอีกตัวนะครับอีกตัวที่เป็นงานแกะนะ งานแกะผมก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมไป งานแกะ งานแกะ งานแกะตัวนี้เป็นงานพื้นนะงานพื้นนะครับ แต่ว่า เรา เนี่ยครับ ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องขัดอีกทีหนึ่งขัดแล้วก็ทำสีทีนี้ผมจะทำสีเงา ชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสีด้าน ส่วนใหญ่งานผมจะเป็นสีด้านหมดครับ ทำสีเงาก้อน นี่นี่คือนี่คือสีเงานะแล้วเดี๋ยวผมก็ขัดออก ขัดออกแล้วก็ทำสีด้าน เอ้ยทำสีเงาสิครับทำสีเงาแล้วก็ทำสีด้าน ตามเลย อ่าประมาณนี้นี่คือการการแกะลาย แกะลายดูกันชัดๆใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ง่ายๆนะ มันมันแต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับแต่ว่าเน้น ความพยายามแล้วก็ อะไรอะไรความพยายาม แล้วก็ เหมือนเหมือน มันต้องไล่ลายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสี้ยนไม้อย่างเงี้ยครับผมจะคัดออกหมดเลย แล้วก็ทำสีใหม่มันก็จะเนียนนะครับ อืมก่อนจะขึ้นรูปครับ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้วันนี้วันนี้ไม่ได้ออกครับเมื่อวานเหมือนเหมือนไข้ขึ้น ก็วันนี้ทำพเนียดครับ แต่ตัวมีเป้าหมายให้ตามแล้วนะครับ อ่าตัวที่อยู่ในคลิปนะ ก็อย่างเดี๋ยวหลายๆท่านจะไม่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 รู้ว่าเอ่อนกคารมบ้านผมเนี่ยมันหน้าขนาดไหนไงผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ถ้าคารมป่าที่หน้า น่าเลี้ยงไหมครับท่านผู้ชม อ่าน่าเลี้ยงนะ อ่าเดี๋ยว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 ผมให้ดูอีกตัว ตัวนี้ก็ใช่นะ นี่ นี่ไหนวะ นี่ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้คารม คารมแบบเดียวกับตัวในคลิปเลยอาจารย์ ครับ ครับเนี่ยตัวเนี้ย ดูปีกดูปีกเห็นไหม สนับปีกเขาจะเป็น มีข้าว มีข้าวเส้นหนึ่ง นี่ผมอยู่ไกลผมซูมให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับ ซึ่งไอเอ่อ นกตัวนกตัวนี้เปรียวครับ แต่ว่าคู่กันตัวที่ว่าเป็นต้อแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าโอ้ย กล้องมันมันจะไปหน่อย หน้าแบบนี้มันจะติดเปรียวนกอะ หน้ามันดื้อๆไงไม่รู้ เนี่ย ถ้าเปรียวแต่ว่าเห็นเวลาผมออกไปแฟนต้นไม้เห็นนกป้าเห็นอะไรโอ้โหเขาเอาดี เอาเรียกปล่อยเขาล้มปล่อยเขาล้มปล่อยเขาล้มงี้เลย เดี๋ยวท่านจะหาว่าเอ๊ลูกผสมเปล่าคือลูกผสมผมก็บอกลูกผสมนะชัดเจนนะ อันนี้คือลูกป้าครับ ลูกป้าป้าเดียวกับ ที่ผมลงต้นคลิปให้ดูนะ อ่านี่ครับนี่เลยนี่อยู่ที่เดียวกันตัวนี้ตัวตัวในกรงรวมตัวหนึ่ง เราก็ให้ไปอยู่เพชรบุรีตัวหนึ่ง นี่ดู นี่ครับ ตัวนี้เป็นนกทำนะอายุกรง ตัวนี้ ตัว